อ่ะกล้องเปิดแล้วนี่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Solar Smash Smash นี่คือ Smash ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ไอ้นี่ก็คือเกมทำลายโลกนะครับ มันก็มี เยอะแยะมากมายเลย อย่างเช่น ไอ้อะไรวะ กบาทนะครับ กบาท นะตรงไหนมีอะไรบ้าง ตรง เฮ้ย นี่อะไรวะ เราควรจะระเบิดรัสเซียดีไหมเคยเห็น Easter egg นี่นะ ถ้าเกิดเราเอายานมนุษย์ต่างดาวไปตรงนี้มันจะ มีการยิงต่อสู้ใช่ไหมวะ มันว่าจะไม่ใช่ตรงนี้วะ อุ้ยเขียดตายห่าไปกี่คน อันนี้จะหยุดเวลา ต้องการที่จะ reset ใช่ไหม ใช่ reset Reset เรียบร้อย ลองเลยแล้วกันถ้าเกิดกูปล่อยมาตรงนี้ วัด ไว้ที่หลัง ไม่ใช่ตัวนี้เหมือนกันวะ มาเป็น Easter egg อะ โว้ยเมื่อกี้โฆษณา ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามี Area 51 อยู่ นี่ผิดที่เหมือนกัน ฟึบปล่อยแอร์ปล่อยยานอวกาศไป มันมีการยิงกลับบ้างไหมวะ ไม่มี reset ใหม่ ชอบเมงเพราะนี่เป็นเมง ทำไมเหี้ย ถ้าเกิดเรายิงไปตรงนี้ล่ะ ยังไม่มีเหมือนเดิมอ่ะสงสัยยิงผิดที่ว่ะ ปึ๊บ reset งั้นเอาตรงนี้ ก็ไม่มีเหมือนเดิม นี่กูจะมาหา Easter egg ใช่ไหมเนี่ย เฮียซาซาเกโยว่ะ ตรงนี้ ช่างแม่งเถอะ อันอื่นดีกว่า ปล่อยแม่ง ปล่อยแม่งรัวๆครับปล่อยแม่ง โอ้ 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 ไอ้นี่อะไรเนี่ยไอ้นี่อะไรวะ อร่อยเฮ้ย อะไรวะ อ๋ออ๋ออ๋อกูเข้าใจละ โอ้หูฟังที่กูซื้อมาใหม่มึงดีว่ะ อือหือ โอ้โห พอแล้วละมั้ง ไม่สนนะครับแล้วเปิดโลกทิ้งยังจะดีกว่าอีกนะครับ มาเลยไอ้หนู มายิงโลกทิ้งมา นั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละยิงไป ยิงไป เอาให้ตายหาหมดโลกเลย นั่นแหละ โอ้ นั่นแหละ เอาให้แม่งเขาทั้งโลกเลย โอ้ นั่นแหละ ระเบิดปุ้งไปเลย ไม่เหลือทั้งเศษซากเลย แล้วที่กูได้ยินมา ถ้าเกิดเราปล่อยเลเซอร์ไปตรงนั้น ไปใช่ไหม เอ้า อุ้ยโอ้โห โอ้โห รถไป โอ้โห ตายหาหมด โอ้โหซูเปอร์โนวาแน่ๆเลย หรือบิ๊กแบงวะ น่าจะบิ๊กแบง โอ้โห บิ๊กแบง ไอเฮียเนี่ยซูเปอร์โนวา ขนาดฝุ่นแม่งไม่เหลือเลยเว้ย โอ้โห กลายเป็นจักรวาลโล่งๆไปแล้วไปส่องที่มีอะไรไหม เฮียไปไม่ได้ด้วย ถึงเวลาไปท่องโลกแล้ว เฮียไม่ใช่ แค่จะไปท่องโลกเฉยๆ ไอ้เหี้ย เอ้า กูจะเอาเป็นทะลุโลกไปเลย ทะลุอย่างวะไม่เป็นไร กูยิงไปแม่งรัวๆอย่างนี้ก็ได้ เฮ้โอ้ว้าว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  โอ้ว้าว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 อะไรใช่ อย่าให้มันแรงเท่าไหร่เท่านี้ ยิงแม่งไปเรื่อยอย่างนั้นแหละ ยิงไปอย่างนั้นแหละ ทะลุโลกเลยเว้ย ไอ้นี่เนี่ยจะเป็นบาเรียบาเรียบาเรียนะ บาเรียปกป้องโลก อ่ะกูว่าละ ถ้าเกิดไทยนี่ยิงไป แล้วถ้าสมมุติว่ากู แตกกระจายวะ มันเริ่มร้อน โอ้โห โอ้โห แล้วไอ้นี่คืออะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย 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 ต่อยทีนึงแม่ง แรงมาเยอะๆเลยดิ ออกมาเลยหนุ่มกล้ามโต นั่นแหละต่อยโลก โอ้โห ปล่อยด้านไหนนี่ได้ไหม มาเลย ปากันให้เยอะๆเลย นั่นแหละ นั่นแหละ ตายหาหมดโลกครับ โลกร้อนนะรัวๆเลย เอาเยอะๆเลย โอ้โห แหลกมากๆเลยครับพี่น้อง โอเค โอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเชี่ยกูแหลกอะไร ยังไม่เลิก และต่อยเลย โอ้เร ตายกันก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย รัวๆแม่งเลยโอ้โห โอ้แหลก แหลก โอ้โห ไปแล้วโทรศัพท์กู โอ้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 นั่นแหละต่อยรัวๆเลย โอ้โห นั่นแหละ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 ไม่โผล่เหี้ยอะไรด้านล่าง นั่นแหละ โอ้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  โอ้โห โอ้ อุ้ย อุ้ยเหี้ยเป็นรูเลย สุดยอด แล้วนี่เฮียอะไรอีกเนี่ย อ้าวว่าไงโจสเกะไม่ได้เจอกันนานเลยใช่ไหมโจสเกะแหมโจทาโร่กำลังคุยด้วยเลย เอาแหละต้องเอาไอ้สิ่งนี้มาแล้ว มากินโลกเลย และ มาแดกโลกไม่ให้เหลือซากไปเลยเอามาเยอะๆเลย มาเยอะๆเลย นั่นแหละ โอ้ยเคลียร์หนักโหชิบหายเลยว่ะ นั่นแหละ แดกแม่งทะลุไอ้เหี้ยแม่งปวดหูชิบหาย และแดกแดกเข้าไป เอาให้อิ่มเลย อิ่มไหมเนี่ย นั่นแหละเอาให้แรงกว่าซูเปอร์โนวาไปเลย แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อ เหมือนว่าเป็นปลาหมึกอ่ะ คือว่าโผล่มาแล้วก็แบบ แม่แบบขอคำหนึ่งอ่ะ ต้องค่อยหิว โอ้โหแล้วโลกมึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเสก Stand ออกมาก็ได้ โอ้ย โอ้ทีเดียวตายห่าหมดโลก โอ้โห เป็นรูโบเลย มาก็ได้เยอะๆเลยลูกพ่อ โอ้เชิด โอ้โอ้โอ้โหไม่ไหวละ กูตายตรงไดรีละโอเค เวลาอย่างนี้ก็เสกรัวๆเลยครับ <laughs> โอ้เฮียอะไรวะน่ะแสงพระอาทิตย์สงสัยน่าจะเป็นดวงอาทิตย์ดวงใหม่ เอาให้เยอะเลยเอาให้รู้โอ้ โอ้เชี่ยเออ ไอโลกไม่เหลือซากเลย เอาแหละเตรียมตัวเครื่องพังได้เลย โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ no โอ้ อุ้ยเหี้ยค้างเลยกู โอ้ พอได้ละพอได้ละคนแม่งตายไปกว่า4,219 ล้านเลย มึงยังเรียกสิ่งนี้ว่าโลกอีกเหรอวะ มาแค่นี้เครื่องกูจะพังอยู่แล้วเนี่ย สว่าง สวยตายหาหมด ถ้าเกิดคืออะไรอย่างงี้มารัวๆล่ะ มันจะต่อยพร้อมกันไหม เออวะมันกำหมัดพร้อมกัน โห กูขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ละกันนะ